ตำรวจ โย่ โบราณ
สวัสดีครับ นักล่าจากทีมท่องเที่ยวไทย Thailand travel Team ท่องเที่ยวธรรมชาติโบราณสถาน วันนี้เราจะพาไป บ้านแม่สามแลบ และก็บ้านท่าตาฝั่งนะครับ เราจะไปชมโรงพักโบราณกัน ไปกันเลยครับ ไป Maehongson ไปกัน พิกัดบ้านแม่สามแลบและบ้านท่าตาฝั่ง อำเภอแม่สะเรียง จังหวัด Maehongson นะครับ วันนี้เราจะไปล่องแม่น้ำสาละวินขึ้นด้านเหนือนะครับ ไปชมโรงพักเก่ากัน หลังจากที่ครั้งที่แล้วเราลงใต้นะครับ ไปกันเลย ทริปนี้ทีมงานนักล่าเดินทางไปเที่ยวหลายที่เลยครับผมเป็น 10 วันเลย และวันนี้เราก็จะไปที่บ้านแม่สามแลบนะครับ แต่ว่าเย็นนิดนึง เราจะไปกางเต็นท์กันริมแม่น้ำสาละวิน
ฟังเสียงจิ้งหรีดเรไรจักจั่นนะ ก็แกะก็แกะกันไป อาบน้ำเสร็จแล้วสบายตัว แสงจันทร์นี่ช่วยเราตั้งแต่อยู่บนเขาแล้วนะ แล้วก็มาช่วยเรากางเต็นท์ด้วยอีกถือว่าเราโชคดีมากเลยเนี่ย มีดวงนะที่มี
6 โมงนิดๆ 6:15
เราอยู่ทางทิศตะวันตกพระอาทิตย์กำลังขึ้นช้าเลย
ใช่ แล้วก็เดี๋ยวจะหมอกตึงวันเนี้ย หมอกหน้าเราเยอะแล้วเนี่ย มันเป็นเขาขาวๆฝั่งพม่าเนี่ย
เสียงใจเฮ้ยผมเต็นท์เดี๋ยวมาตั้งเต็นท์เลย เฮ้ยก็เหมือนมันจะมีแต่ว่าเปิดเผยนะ
ถึงด้วยทะเลหมอก <laughs> ทะเลหมอกเมื่อคืนเดินเมื่อกี้ล้มป๊าบเลยตอนขนลงไป เต็นท์ลงไปแล้วจะกางอันนี้กลัวเดี๋ยวเช้าคนจะมา ลงมา ทำไปทำมาก็ยังไม่มีใครมา ผมก็เลยล้มโป๊ะเลยตรงที่พี่เขาเดินเลยนะ คือถังน้ำมันขึ้นมานะ หมาก็จะแบบพอเราถามจะไปอาบน้ำหมามันก็มาเล่นกูก็นึกว่าจะกัดกูอีก น้ำตกมันดัง เจ๋งด้วยเนี่ยน้ำตก อากาศกำลังดีไม่หนาวเลยทีมงานเราสบายนอนสบาย
สบาย อากาศเนี้ยสบาย
กลัวเมื่อคืนกลัวเรื่องความปลอดภัยก่อนนะ
กันไม่กัน
ห่วงคือเมื่อกี้เขามุงเข้ามา เพื่อนชาย ที่เยี่ยมมาโทรมาเสียงมันหักเปลี่ยนไปไม่สบายงง ที่ท่าเรือบ้านแม่สามแลบนะครับ จะมีเรือให้บริการทั้งล่องขึ้นเหนือนะครับ และก็ล่องลงใต้ ครั้งที่แล้วเราล่องลงใต้แล้ววันนี้ขอขึ้นเหนือนะครับ ไปด้านบนบ้านท่าตาฝั่งกัน โดยจะมีอัตราค่าบริการแปะไว้บนบอร์ดเลยนะครับ โดยจะมีพี่ๆทหารคอยมาดูแลว่าช่วงไหนล่องได้และล่องไม่ได้นะครับ พี่ๆใจดีมากๆเลย เมื่อกี้คืออุทยานแห่งชาตินะครับผมสาละวิน น้ำโคตรเชี่ยวเลย เดี๋ยวกันคนอื่นเข้ามาไง
โอเคเดี๋ยว
กันคนอื่นเข้ามา
ขังที่น่านอนก่อนน่านอนเดี๋ยวเข้าไปนอนหน่อย
คืนนี้ก็ว่าอยากนอนนี่
เพราะตอนนี้กูติดคุกอยู่ที่เนี่ย
ให้เดินขันหลังเข้านะ สรุปเราก็เดินออกมาคว้าสุดแล้วขึ้น ไปที่เสาพม่า มาเดินป่ากันต้องมีเนี่ย เฮ้ย ถึงแล้วเว้ย โอ้สักยักษ์ พี่เอกนะพี่เอกสารวินเนี่ย ตำรวจ โย่ เมืองโบราณ เขาบอก200 ปีถึงแล้ววะ ไม่น่าเชื่อ ตอนนี้เราท่าฝั่งนะครับท่าข้ามนะท่าฝั่ง ท่าตาฝั่ง เชิญนะครับท่าตาฝั่งเชิญมาเจอกัน ท่าตาฝั่งหาสารวัตรหน่อย สารวัตรพี่เอกสรพงษ์อยู่ไหมพี่เอกอะ มาปืนสารวินอะ เสมียนโต้ตอบอ๋อมีห้องขังเว้ย เออโห เก่าจริงนะเนี่ย ของเก่านี่ยอมรับเลย2444
เดิมก็มันเป็นสังกะสีอยู่
เออ เฮ้ยเขาอยู่จากนู่นนะพี่2,500โอ้2525ก็ถือว่าโอเคอยู่นะเนี่ย
2444จนถึง2525
โอ้ สมัยเราเกิดมา5 ปีเขาก็ย้าย หน้าสถานี หัวหน้าหน่วยหัวหน้าหน่วย
โอ้สุดโทรมมาก จีนมาปรับปรุง
ทดสอบมันคืองงเหมือนกันชื่อ
ตำรวจเพื่อสอบนี่คือ
เหมือนคนสอบหรือเปล่าเหมือนคนเก็บตังค์ เหมือนพนักงานสอบสวนหรือเปล่าเขาเขียนโต้ตอบ
อ๋อ ใช้คำว่าตำรวจโต้ตอบ
เออ มีลงเขาต้องมีรูไว้นะไว้ยิงนะเวลาใครมาโจมตีเนี่ย เวลามีใครมาโจมตีเรือเราเนี่ยไงยิงมองออกไปแล้วยิงได้
เออนะมีช่องเหรอ
ช่องยิงช่องยิง
ยิง
เออ
ก็สมัยก่อนแบบ แล้วก็ไม้ก็หนามากนะ
ไม่คงโดนมีการโจมตีเยอะพี่ดูเลยรู้เนี่ยน่าจะโดนกระสุนน่ะ
ไม้หนามาก
ใช่ คงมีการยิงกับ ผู้ต้องหาหรือว่าหลายๆรอบไปแหละ
เขาบอกสมัยก่อนไม่ให้ มีกองกำลังทหาร
อ่า
ชายแดน
ก็มีตชดไง นายต้องจ้างแม่บ้านมาดูแลนะ เอ้ยแต่งงเลยพี่อยู่ข้างบนนี่ป้องกันกระสุนนะไม้ แต่บ้านนายสถานีนี่มันไม่กันกระสุนเลยข้างล่างเนี่ย
สถานีต้องขอไปอาศัยอยู่ฝั่งนู้นแหละ
ผมก็ว่ากันไปผมนอนบนโรงพักดีกว่าข้างล่างมันกันกระสุนไม่ได้
ยันแล้ว
พี่ดูนี่มันมีรอยยิงไหม จากข้างนอกมามีรอยยิงไหม ไม่มีเหรอ
ทำป้องกันตั้งแต่
อืม เสียงระเบิดจะระเบิดทำลายตัวเองนะ โอ้ใหญ่จัง มีวัว วัวมันเข้ามาอยู่ไงมันปิดประตูอย่างเนี้ย บ้านตาฝั่งก็คง ไปแค่บ้านนี้แล้วหมดแล้วมั้ง เออ เอ้ย เยี่ยม
น้ำมันยังไม่แรง
ใช่พี่ต้องรอ บ้านภูทรบ้านท่าฝั่ง น้ำมันเดี๋ยวเรารอน้ำมันเปิดประตูเข้าไปเลยพี่ วัวของสารวัตรหรือเปล่า อ๋อมันเข้าทางนู้นพี่ที่เราเดินขึ้นนั่นแหละ มันเดินได้ สารวัตร อาจจะเป็นวัวของสารวัตรก็ได้ ลงได้ ฝักใหญ่ๆข้างหน้า
ค่าเรือมาบ้านท่าตาฝั่งก็ตกประมาณ 1,000 กว่าบาทนะครับ
ตาฝั่งเราเขียนแล้ว
ระยะทางในการท่องเที่ยวก็สัก 2-3 ชั่วโมงนะครับ ตามสบายๆ
76 เมตร จากไหนวะ จากต้นใต้น้ำ บ้านตาฝั่ง หรอ ส่วนเด็กก็ไม่มีอะไรละ บ้านตาฝั่ง
ครั้งหนึ่งในชีวิตที่บ้านตาฝั่ง
บ้านตาฝั่ง เขมร นี่เป็นคุยกับทหารก็รู้ว่าฝั่งมันเป็นพม่า ไม่ได้เป็นพม่าแล้วไม่ใช่กะเหรี่ยงหรอก
มาร่วมด้วยช่วยกันทำสังคมให้น่าอยู่ขึ้น กับทีมท่องเที่ยวไทย ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยกันนะครับ ไป